สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไฮเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตนะครับรีวิวขายนะครับรถขุด 1 รายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ 5.5 ตันนะครับยี่ห้อ KOMATSU รุ่นนะครับ PC 56นะครับ-7นะครับขอย้ำว่าเป็นรุ่น 7นะครับในฉบับของรถใหญ่นะครับซึ่งจะแตกต่างจากพวกรถเล็กอย่างสิ้นเชิงนะครับซึ่งรุ่น 7 ของรถเล็กเนี่ยบางคันเนี่ยยังเป็นรูปแบบปั๊มเฟืองอยู่เลยนะครับซึ่งรูปแบบตัวนี้ถือว่าเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับเป็นที่รู้นะครับเพราะว่าแกะแบบมาจากเป็นโฉมรถใหญ่ซึ่งรถใหญ่กับรถเล็กเนี่ยคำว่ารุ่น 7 จะแตกต่างกันนะครับซึ่งในหมวดหมู่รถเล็กจะเป็นรถที่ปีเก่ากว่า ซึ่งตัวที่ผมนำเสนออยู่ค่อนข้างจะรุ่นใหม่กว่าเยอะนะครับซึ่งนะครับสินค้ารายการนี้ครับหมายเลขนะครับ lot number 1705นะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับขอเชิญทุกท่านนะครับไปรับชมรายละเอียดนะครับในคลิปวิดีโอนะครับดังต่อไปนี้ไปกันเลย อ้าวนะครับสำหรับสินค้านะครับรายการนี้นะครับก็เป็นรถขุดนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับที่อยากแบบนำเสนอนะครับให้ทุกท่านนะครับได้รับชมเพราะว่ารูปโฉมนะครับแล้วก็ดีไซน์ออกมานะครับดูแล้วรู้สึกคือหลงใหลนะครับคือในเสน่ห์นะครับของตัว body ตัวรถนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ชนิดเชื้อเพลิงดีเซลขนาด 4 สูบนะครับเป็นที่เรียบร้อยครับมาพร้อมกับรูปแบบนะครับปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วนะครับภายในห้องโดยสารก็ห้องควบคุมเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ control นะครับเป็นรูปแบบ control สั้นน้ำมันนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งนะครับภายในต่างๆแล้วก็ตกแต่งนะครับไปด้วยเกี่ยวกับพวกระบบแอร์นะครับเครื่องเสียงแล้วก็จะมีเรื่องของนะครับคือกล้องนะครับเอาไว้ส่งท้ายนะครับเวลาฉุกเฉินนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ารายการนี้นะครับเป็นรถตุดยาวตุดยื่นก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ซึ่งตุดยาวนะครับอย่างรายการนี้ก็จะซ่อมแซมง่าย แต่ข้อเสียก็อาจจะเป็นรถที่อาจจะเทอะทะนิดนึงนะครับต้องใช้ พื้นที่นะครับที่จำกัดอาจจะลำบากนะครับ นะครับสำหรับสินค้านะครับคือรายการนี้นะครับก็คือ เป็นรถที่นะครับคืออาจจะไม่ได้ทำงานเร็ว อาจจะไม่ได้ทำงานไวแต่เป็นรถที่มีความนิ่มนวลนะครับแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับเฉพาะตัว ถ้าคนนะครับคือบางคนต้องการไวๆเร็วๆก็แนะนำไปทางพวกสายโกเบคูปต้าอะไรเงี้ยมากกว่านะครับซึ่ง KOMATSU รายการนี้อาจจะเป็นรถเอื่อยๆนะครับเหนื่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเร่งรีบอะไรแต่มีความนิ่มนวลนะครับแล้วก็เป็นเกี่ยวเรื่องของประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็เป็นรถที่ระบายความร้อนนะครับได้ดีกว่าหลายๆรุ่นนะครับสำหรับรายการนี้ เรื่องของราคานะครับผมก็เสนอนะครับอยู่เพียงแค่นะครับ700,000นะครับ30,000 บาทนะครับก็รวม VAT รวมภาษีและรวมบริการจัดส่งนะครับให้ฟรีนะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไปไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของแถมนะครับที่จะมีให้ไม่ว่าจะเป็นพวกชุดประแจชุดบล็อกนะครับฟันบุ้งกีกองอากาศนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของกระบอกจระบีนะครับตาโจเข้อีก2กิโลกรัมที่เรามีไว้ให้นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับที่จะมีแถมไปอีกอย่างนะครับก็คือเป็นคู่มือนะครับในการบำรุงรักษาในการดูแลเบื้องต้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับทุกๆนะครับระยะกี่ชั่วโมงนะครับควรจะเปลี่ยนถ่ายอะไรแล้วก็คือการเปลี่ยนถ่ายในรอบครั้งนี้นะครับคือใช้งบประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเรามีแจงให้เรียบร้อยนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยเลย ให้ลูกค้าเนี่ยคือไปใช้งานแบบโดยที่ไม่ต้องไป ถามไถ่นะครับคือใครๆนะครับก็สามารถ ตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ซื้อรถกับเรา หรือลูกค้าที่เห็นเรานะครับในคลิปหรือในแฟนเพจหรือใน YouTube ต่างๆก็ถือว่าทุกท่านนะครับคือเป็นหนึ่งในครอบครัวของเรานะครับผมยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับทุกรายละเอียดนะครับปรึกษาได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรถมีปัญหา หรือรถมีความปัญหาเรื่องความร้อน ระบบไม่มีแรง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะสอบถามเรื่องอะไร เพราะร้านเราก็ไม่ได้จำหน่ายเฉพาะรถไมคโครเดียวร้านเราก็อีกสาขาหนึงก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคือจำหน่ายอะไหล่นะครับคือครบวงจรนะครับเปิดมาตั้งแต่มกรานะครับมกราต้นๆของปีนี้แล้วนะครับก็สามารถนะครับสอบถามผมเข้ามาได้เพิ่มเติมนะครับช่องทางที่จะสอบถามนะครับได้ผมขึ้นไว้ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับผ่านหน้าจอนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับลุงเลเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ